สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยจันหุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงดีราศีมังกร ดวงของคุณในช่วงเดือนมีนาคม สองห้าหกแปด นี้นะคะ จะเป็นยังไงมาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับคลิปดวงดีนะคะ ก็ต้องมาดูเรื่องดีๆกันก่อนเนาะ อ่าเรื่องดีๆของคุณในช่วงเดือน ช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ ดูเหมือนว่าช่วงนี้นี่คุณจะค่อนข้างเนื้อหอมนะ ดึงดูดคนให้เข้ามาหามาติดต่อมาเยี่ยมเยียนถึงบ้านนะคะเรียกว่าเยอะเลยทีเดียวหรือว่าบางคนก็มีคนเข้ามาคุยนะคะ เยอะเลยนะ คนล้อมหน้าล้อมหลังเยอะนะคะ บางคนจะได้มีโอกาสได้กลับไปติดต่อกับเพื่อนเก่าเพื่อนสมัยเรียนหรือกระทั่งแฟนเก่าด้วยก็ได้นะคะ ใครโสดๆอยู่จะมีโอกาสที่มีคนมาคุยนะ แต่ดูๆนิดนึงนะคะว่าเอออันนี้คืออันนี้ต้องระวังนิดนึงว่ามันอาจจะมาแค่ปุ๊บปั๊บแป๊บแป๊บแล้วก็ไปได้เหมือนเป็นความรักประเภทที่แบบ puppy love อะนะคะเอ่อมี passion กันสักครู่หนึ่งแป๊บหนึ่งไม่นานไม่กี่เดือนนะคะแล้วก็หายไปนะคะบางคนจะมีโอกาสเรื่องของการได้ได้เรียนต่อนะคะหรือว่ามีเรื่องของการศึกษาการลงคอร์สอะไรบางอย่างด้วยนะ อ่ะแล้วถ้าหากว่าคุณกำลังรอคอยการติดต่อมาหรือว่ารอคอยสินค้าหรือว่ารอคอยการมาถึงของอะไรก็ตามดูเหมือนว่าเดือนนี้จะมาแล้วนะคะอ่า โอเคเรื่องดีๆประมาณนี้นะคะทีนี้มาดูดาวบนฟ้ากันบ้างนะคะชาวราศีมังกรนะมาว่ากันทีละดวงเลยนะคะดาวอังคารนะคะตอนนี้เดินหน้าแล้วแต่เขาเดินหน้าอยู่ในราศีมิถุนซึ่งเป็นภพอริของคุณนะคะดังนั้นสิ่งที่จะต้องบอกต้องเตือนชาวราศีมังกรไว้ก็คือระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับบ้านช่องครอบครัวอสังหาริมทรัพย์รถลาอะไรต่างๆเนี่ย ที่จากแต่ก่อนเนี่ยมันอาจจะมีการ นิ่งๆไปถอยๆไปดูเหมือนเรื่องซาซาไปหลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะเรื่องราวต่างๆที่มันเป็นปัญหาเนี้ยมันจะถูกมันจะถูกขุดขึ้นมามันจะปะทุขึ้นมาอีกครั้งนะคะแนะนำไว้ว่าให้เลือกใช้การสื่อสารการพูดจาหรือการเจรจาต่างๆให้มันดีๆนะคะไม่งั้นคุณอาจจะเสียเงินมากกว่าเดิมเสียมิตรภาพนะคะหรือว่าอาจจะแตกหักกับคนในครอบครัวได้นะคะ ดาวต่อมานะคะที่เดินหน้าแล้วก็จะเป็นเรื่องของดาวพฤหัสนะคะดาวพฤหัสเป็นเป็นเจ้าเรือนภพวินาศและสหัชชะของคุณนะคะตอนนี้เดินอยู่ในตำแหน่งภพปุตตะชาวราศีมังกรคุณอาจจะมีไอเดียเกี่ยวกับเรื่องของการทำอะไรใหม่ๆขึ้นมานะคะจ็อบใหม่งานใหม่อาชีพใหม่นะคะแล้วก็กำลังพยายามที่จะทำให้เรื่องนี้นะคะตรงจุดนี้มันขยายตัวมากขึ้นขยายสาขาเปิดกิจการเพิ่มสินค้าเพิ่มลูกน้องมากขึ้นอะไรก็ได้แต่ใดๆก็คือ ด้วยความที่ดาวพฤหัสเนี่ยมันก็ยังเป็นเจ้าเรือนภพวินาศนะคะ ก่อนจะลงมือทำอะไรนะคะคำนึงถึงเรื่องของข้อกฎหมายอะไรต่างๆให้รอบคอบด้วย เรื่องของสัญญาเรื่องของเอกสารการสั่งซื้อการขายอะไรต่างๆเนี่ยทำให้รอบคอบเอาไว้นะคะ ต่อมาดาวอีกดวงที่เด่นๆอยู่จะเป็นเรื่องของดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์ตอนนี้อยู่ในราศีมีนภพสหัชชะของคุณนะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ตอนนี้เขากำลังเริ่มเดินถอยหลังอยู่นะคะ ดาวศุกร์เป็นตัวแทนเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องของการงานของคุณนะคะ การงานนะคะ แล้วก็เรื่องของเรื่องของสิ่งใหม่ๆด้วยต่อเนื่องจากเมื่อครู่นี้นะคะ ถ้าคุณกำลังขยายงานนะคะ หรือว่าเริ่มลงมือทำอะไรใดๆอยู่นะคะ ถ้าทำต่อเนื่องมาแล้วในช่วงเดือนมีนาคมนี้หลายสิ่งหลายอย่างจะอาจจะเริ่มกำลังชะลอตัวนะคะ เริ่มไปแล้วนะคะโอ้โหกำลังแบบเดินหน้าเต็มที่เลย มีนาคมอาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างทำให้คุณแบบว่างานมันสะดุดนะคะ หรืออาจจะต้องอุ้ยถอยหลังกลับไปเคลียร์ปัญหาเก่าๆได้นะคะ บางคนงานประจำช่วงนี้นะคะไม่ว่าจะงานประจำหรืองานอะไรใดๆก็ตามทีอ่ะงานช่วงนี้เยอะมากๆนะคะ เพราะว่าดาวมันถอยหลังก็จริงแต่มันเป็นอุดไง เพราะฉะนั้นงานเยอะอะไรเยอะนะคะ แต่คุณภาพดาวถอยหลังนะคะ ต่อให้คุณมีลูกน้องนะคะจ่ายงานลูกน้องไปละ ปรากฏว่าให้คนนู้นทำให้คนนี้ทำนะคะ กระจายงานไป แต่สุดท้ายงานจะต้องตีตลบกลับมาให้คุณแก้ไขเองทำเองนะคะ จากปกติที่คุณแบบเออมีลูกน้องคอยช่วยเหลือได้อะไรได้ กลายเป็นว่าเดือนมีนาคมคุณต้องรวบทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ทำเองทั้งหมดนะคะ อ่าประมาณนี้นะคะ อาจจะมีคนเก่าๆติดต่อกลับมาได้นะ ดาวศุกร์เดินถอยหลังแบบนี้นะคะ ติดต่อกลับมาในลักษณะของการแบบแอบแอบเป็นเพื่อนกันนะคะ หรือว่าติดต่อผ่านมาทางกลุ่มเพื่อนฝูงกลุ่มพี่น้องอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ อ่ะสำหรับเรื่องของดวงดาวก็ประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาต่อกันด้วยเรื่องของไพ่ทาโร่นะคะ ไพ่จะให้รายละเอียดอย่างไรในแต่ละด้านของชีวิตคุณมาดูกันนะคะ ชาวราศีมังกรไพ่ประจำตัวคุณนะคะ ทุนคุณได้ไพ่ Two of Cups นะคะอ่ะไม่ว่าอะไรมันอาจจะชักช้าไปบ้างอะไรไปบ้าง แต่ดูเหมือนคุณยังค่อนข้างอารมณ์ดีนะคะ บางคนอาจจะมีมีความรักเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ เสน่ห์แรงอะไรแรงนะคะ แล้วคุณก็จะมีโอกาสในเรื่องของการเจอเจอคนที่ถูกใจนะคะ เข้ามาด้วยนะคะ ไพ่สองถ้วยเป็นไพ่มีเสน่ห์นะคะ อ่าเลือกใช้คำพูดดีๆ แต่งหน้าสวยๆนะคะ ทำตัวน่ารักน่ารักนะคะ มีคนชอบคุณอีกเยอะนะ ต่อมาไพ่ในเรื่องของการเงินนะคะ คุณได้ไพ่ The Fool นะคะ ชาวราศีมังกรเดือนมีนาคม ดูแลในเรื่องของการใช้จ่ายต่างๆหน่อยนะ คุณอาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ บริวารนะคะ เด็กๆลูกน้องสัตว์เลี้ยงได้นะ รวมจนกระทั่งถึงคุณอาจจะแบบ คือเดือนนี้มันจะช็อปช็อปเยอะ <laughs> มันจะช้อปปิ้งเยอะนะคะ ใช้จ่ายอะไรใดๆ บางทีคุณไม่ค่อยวางแผนอนาคตสักเท่าไหร่นะคะ มีเท่าไหร่มาก็ใช้ ไม่มีก็หยุดอะไรประมาณนี้นะคะ คือคุณใช้ไปวันๆน่ะ ไม่ค่อยคิดถึงอนาคตในระยะยาวสักเท่าไหร่นัก ต่อมานะคะไพ่ในภพสหัชชะนะคะ คุณได้ไพ่ Knight of Swords นะคะ ระวังมีปากเสียงกับเพื่อนด้วยนะคะเพื่อนอาจจะเข้ามาจุกจิกจู้จี้หรือเข้ามาแบบกวนเราอะไรเรา หรือว่าบางทีสังคมคนที่อยู่รอบๆตัวคุณเนี้ยช่วงเนี้ยไม่ค่อยเป็นมิตรกับคุณนักนะคะ คุณจะเจอคนมากวนประสาทคุณอ่ะบ่อยๆ ไม่ใช่กวนประสาทแล้วก็คือกวนกวนเบื้องต่ำคุณนั่นแหละนะคะ หรือว่าบางคนก็อาจจะไปเจอคนที่มันค่อนข้างหยาบคายนะ คือไม่รู้ว่าโตมายังไงอ่ะเนี่ยประมาณนั้นนะคะ อาจจะมีการเรื่องของการเดินทางที่แบบปุ๊บปั๊บฉับพลันขึ้นมาได้เรื่อยๆด้วย ระวังนะคะในเรื่องของรถลาอะไรต่างๆอาจจะมีการเฉี่ยวชนได้นะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพพันธุนะคะ คุณได้ไพ่ห้าไม้เท้าอ่าอันนี้ระวังมีเรื่องมีปากเสียงกับคนภายในบ้านได้นะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาชัดมากนะ ค่อยๆพูดนะคะ ค่อยๆจากันแล้วก็ บางทีบางเรื่องอ่ะคือคือไม่จำเป็นต้องมีอีโก้ก็ไม่ต้องไปอีโก้แรงมากนะก็ได้บ้างนะเออปล่อยให้คนอื่นเขาชนะบ้างนะอืม ต่อมานะคะไพ่ในภพปุตตะนะคะ คุณได้ไพ่ Nine of Swords นะคะโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ ที่คุณเริ่มต้นไปนะไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ช่วงนี้มันอาจจะเข็นๆไม่ค่อยขึ้นสักเท่าไหร่นัก แล้วก็เลยพาให้คุณเนี่ยเครียดนะคะเพราะดอกเบี้ยมันก็วิ่งทุกวันนะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องเครียดมีเรื่องปวดหัวเพราะเกี่ยวข้องกับเรื่องของบุตรหลานบริวารของคุณก็ได้นะคะ หรืออาจจะแบบอ่ะทำไมเด็กๆนะ ลูกหลานที่เราเลี้ยงไว้กลับดึก หรือบางทีน้องหมาน้องแมวหลุดออกไปนอกบ้าน หาไม่เจออะไรพวกนี้นะคะคุณก็แบบนะ ตื่นมาคิดถึงทุกวันเลยนะคะอ่าร้องไห้ทุกคืนนะ ต่อมาไพ่ในภพอรินะคะ คุณได้ไพ่ The Star นะคะ ช่วงนี้รายจ่ายเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นรายจ่ายที่แบบฉาบฉวยอะนะคะ ซื้อของกินซื้อแบบของแฟชั่น ซื้อของสะสม ซื้ออะไรไปเรื่อยที่ให้ความสุขตัวเองนะคะ เปนู่นเปนี่นะคะนะ หรือว่าแบบเราอาจจะเปศิลปินที่เราชอบก็ได้เป็นมัมหมี่อะไรเงี้ยก็ได้ แล้วช่วงนี้หนักมือมากนะคะ ก็ยั้งๆไว้บ้างนะคะ เดี๋ยวเงินมันไม่พอใช้นะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพเอ่อปัตตนินะคะ คุณได้ไพ่เอ่อ <laughs> เดี๋ยว Hierophant ไพ่ในนี้เอ่อขออภัยขออภัยนี่คือ Emperor นะคะ นี่คือ Emperor นะคะ ชาวราศีมังกร คนโสด คุณจะมีโอกาสได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กับกับชาวต่างชาตินะคะ หรือว่าคนที่เป็นคนไกล เป็นคนมีสีมีตำแหน่ง เป็นคนที่แบบมีคุณวุฒิวัยวุฒิอะไรหลายอย่างที่มันแบบสูงกว่าคุณมากๆนะคะ แต่ว่าเขาค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองนะอ่าโลกหมุนรอบตัวเองนิดนึง ชอบไม่ชอบก็แล้วแต่คุณนะคะ คนมีแฟนแล้วหรือคนแต่งงานแล้วนะคะไพ่ The Emperor แบบนี้เนี่ยนะคะบอกเลยว่า ระวังนะคะว่าไม่ว่าอาจจะเป็นคุณก็ได้หรืออาจจะเป็นแฟนก็ได้ที่ช่วงนี้หัวแข็งมากเป็นพิเศษนะคะ พูดอะไรไปก็ไม่มียอมสักอย่างเลยนะคะเขาก็ไม่ยอมเราก็ไม่ยอมต่างคนก็มีจุดยืนของตัวเองที่มันแบบเข้มแข็งมากๆนะคะ ความรักมันก็เลยแบบดูมั่นคงแต่มันดูไม่หวานไงมันดูไม่น่ารักอะ่ะเข้าใจใช่ปะอืม ต่อมานะคะสำหรับความรักของคนที่มีคนคุยคุยอยู่นะคะ บางคนอาจจะกำลังคุยกับต่างชาตินะคะ คุยกับคนไกลนะคะ แต่ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์เนี้ยเราอ่ะไม่ได้เป็นฝ่ายที่มีอำนาจในความสัมพันธ์นี้เลยนะคะ อะไรอะไรเราก็ต้องแล้วแต่เขานะคะ ช่วงไหนเขาอยากจะคุยเขาก็คุย ช่วงไหนเขาอยากจะหายเขาก็หายไปได้เหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของภพมรณะนะคะ คุณได้ไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญแบบนี้เนี่ยระวังเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสุขภาพโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับธาตุหนักๆในร่างกายธาตุแน่นๆ เช่นฟันกระดูกนะคะ หรือว่าบางคนช่วงนี้ท้องอืดๆแน่นๆยังไงก็ไม่รู้ดื่มน้ำให้เยอะขึ้นก็แล้วกันนะคะ หรือว่าบางคนนะตามผิวหนังอาจจะมีแบบมีฝีมีสิวมีก้อนๆนะคะ มีผื่นขึ้นอะไรประมาณนี้ได้นะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสุภานะคะ คุณได้ไพ่ห้าเหรียญนะคะ ชาวราศีมังกรภพสุภะแบบนี้เนี่ยนะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเจ้านายหรือว่าผู้ใหญ่นะคะ ไม่ค่อยให้การสนับสนุนคุณสักเท่าไหร่ คือก็ให้บ้างอะแต่ให้น้อยมาก หรือบางทีก็ให้ไม่คุ้มกับค่าแรง หรือว่าค่าความไว้ใจ ค่าความซื่อสัตย์ที่คุณมีให้เขานะคะ อืม ถ้าหากว่าเป็นช่วงเวลาของการจ่ายโบนัสอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าขึ้นเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะได้น้อยกว่าคนอื่นอะ ซึ่งคุณก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของการงานโดยตรงนะคะ Page of Swords นะคะ ชาวราศีมังกรการงานคุณยังเยอะอยู่นะ ภาระต่างๆคุณยังเยอะนะ แต่คุณก็ยังอุตส่าห์นะ อุตส่าห์ไปมีเวลาไปสอดส่องคนอื่น ไปยุ่งเรื่องคนอื่นนะคะ ไปส่องคนนั้น ไปส่องคนนี้นะคะ เสร็จแล้วพอคุณได้ข่าวอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ย คุณก็เก็บมาหงุดหงิดเองนะคะ บริวารลูกน้องที่คุณเพิ่งรับมานะคะ ช่วงนี้ดื้อมากเป็นพิเศษนะ บอกอย่างนึงมันจะไปทำอีกอย่างนึงนะ ก็ปวดหัวแหละ ปวดหัวเพิ่มขึ้นจากปริมาณงานด้วยนะคะ ต่อมาไพ่ในเรื่องของโชคลาภนะคะ ภพลาภะนะคะ คุณได้ไพ่ The Empress นะคะ ชาวราศีมังกร คุณจะมีโอกาสได้โชคลาภจากผู้ใหญ่เพศหญิง แม่ยาปายายพี่สาวของเรา หรือเจ้านายเพศหญิง ลูกค้าเพศหญิงก็ได้นะคะ อายุวันเกิดส่วนสูงตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่เพศหญิง เหล่านี้ให้โชคคุณในช่วงเดือนมีนาคม ต่อมาไพ่ใบสุดท้ายนะคะ คุณได้ไพ่ห้าดาบ อันนี้คือภพวินาศนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ คุณต้องพึงระวังคนที่จะเข้ามาเอาเปรียบคุณแบบซึ่งซึ่งหน้านะคะ เข้ามาแบบหน้าด้านๆเลยนะคะ คือไม่สนไม่อะไรใดๆทั้งสิ้น จะเอาอะไรจากคุณก็จะเอาให้ได้ ไม่สนด้วยว่าคุณจะเหลือเท่าไหร่ หรือว่าคุณจะลำบากไหมอะไรยังไงนะคะ เนี่ยมันจะมีคนแบบนี้เข้ามาในชีวิตคุณ แล้วพอเข้ามาแล้วนะคะ คนอื่นไม่ได้รู้ด้วยนะคะ คนอื่นไม่ได้รู้ด้วย เขาก็คิดว่าคุณโอเค เขาก็คิดว่าคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ เผลอๆเขาจะมองว่าคุณเป็นตัวสร้างปัญหาซะด้วยซ้ำ ทั้งๆที่ความจริงแล้วอ่ะ คุณโดนเอาเปรียบนะคะ อ่ะประมาณนี้นะคะ ชาวราศีมังกรในช่วงเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้นะ สนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Channel แม่หมอด้วยนะ คอมเมนต์กันมานิดนึงนะคะ แม่นไม่แม่นอะไรยังไงจะขอบคุณมาก ไปละค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย